สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องที่นำเสนอเรื่องราวเหตุการณ์บ้านเมืองไทย ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะครับ ความคืบหน้าล่าสุด สมชัยชี้ช่องเอาผิด มาตรา หนึ่งห้าเจ็ด กกต.ถ้าไม่สอบพลังประชารัฐ มีนายทุนจีน ย้ำ โทษคดีนี้ถึงขั้นยุบพรรค คุณสมชัยศรีสุทธิยากร อดีตคณะกรรมการการเลือกตั้ง หรือกกต.โพสต์ข้อความผ่านทาง เฟซบุ๊ก แสดงความคิดเห็นถึงกรณีเงินบริจาค สาม ล้าน ของพรรคพลังประชารัฐ จากคนจีน เสี่ยเจ้าของผับเช้าที่แปลงสัญชาติและได้สัญชาติไทย โดยระบุว่า ถ้ากกต.รู้ร้อน รู้หนาว เกี่ยวกับกรณีเงินบริจาค สาม ล้านของพรรคพลังประชารัฐ ที่อาจจะเชื่อมโยงกับนักธุรกิจผิดกฎหมาย หรือผู้บริจาคอาจเป็นคนต่างชาติ หนึ่ง กกต.สามารถสั่งการให้นายทะเบียนพรรคการเมืองคือเลขาธิการกกต.สอบข้อเท็จจริงได้ทันที โดยไม่ต้องมีผู้ร้อง สอง นายทะเบียนพรรคการเมืองสามารถตรวจหลักฐานเงินบริจาคของพรรคการเมืองได้ และขอตรวจสอบสัญชาติ ผู้บริจาคจากกระทรวงมหาดไทย และขอตรวจสอบเส้นทางการเงินจากปปง สาม หากพบการกระทำความผิดกฎหมายตามมาตรา เจ็ดสิบสอง วงเล็บ รับเงินสีเทา มาตรา เจ็ดสิบสี่ รับเงินต่างชาติ นายทะเบียนสามารถนำเรื่องเข้าที่ประชุมกกต.เพื่อมีมติส่งศาลรัฐธรรมนูญ สี่ หากศาลรัฐธรรมนูญเห็นด้วย สามารถนำคำวินิจฉัยยุบพรรค และตัดสิทธิ์สมัครรับเลือกตั้งตลอดชีวิตแก่กรรมการบริหารพรรคที่ปฏิบัติหน้าที่ในช่วงเวลาดังกล่าวได้ ตามพรบพรรคการเมืองมาตรา เก้าสิบสอง วงเล็บ สาม ห้า หากกกต.ไม่รู้ร้อนรู้หนาว ก็ หนึ่งห้าเจ็ด และร้องปปช.ประเด็นจริยธรรมได้ คุณสมชัยโพสต์ข้อความระบุด้วยว่า มาตรา เจ็ดสิบสอง พรบพรรคการเมือง ห้ามพรรคการเมืองรับบริจาคเงิน โดยรู้หรือควรจะรู้ว่าได้มาโดยไม่ชอบด้วยกฎหมาย หรือมีเหตุควรสงสัยว่ามีแหล่งที่มาโดยไม่ชอบด้วยกฎหมาย มาตรา เจ็ดสิบสี่ พรบพรรคการเมือง ห้ามมิให้พรรคการเมือง รับเงินจากบุคคลที่ไม่มีสัญชาติไทย หรือนิติบุคคลของต่างชาติ หรือแม้กระทั่งนิติบุคคลที่จดทะเบียนในไทยแต่เป็นต่างชาติ ถือเกินกว่าร้อยละ สี่สิบเก้า เหตุยุบพรรคมาตรา เก้าสิบสอง วงเล็บ สาม ของพรบพรรคการเมือง คือกระทำการฝ่าฝืนมาตรา เจ็ดสิบสอง หรือมาตรา เจ็ดสิบสี่ ความคืบหน้าล่าสุดมาตามนัด ศรีสุวรรณยื่นสอบเงินบริจาค พ่วงสัญชาติ นายทุนผับจีน ถ้าผิดถึงขั้นยุบพรรคพลังประชารัฐ ที่สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.นายศรีสุวรรณจันยาเลขาธิการสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทยเข้ายื่นหนังสือต่อกกต.เพื่อขอให้ตรวจสอบพรรคพลังประชารัฐรับเงินบริจาคสามล้านบาทจากนายทุนจีนซึ่งเป็นเจ้าของสถานบันเทิงชื่อดังย่านยานนาวานายศรีสุวรรณจันยากล่าวว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจบุกทลายสถานบันเทิงชื่อดังย่านยานนาวาและพาดพิงถึงนักธุรกิจชาวจีนมากมาย นอกจากนี้ยังได้มีการยืนยันจากนายสมศักดิ์เทพสุทิน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมและประธานยุทธศาสตร์พรรคพลังประชารัฐว่าพรรคได้รับเงินบริจาคจากนักธุรกิจชาวจีนซึ่งเป็นเจ้าของสถานบันเทิงดังกล่าวสามล้านบาทเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จึงสงสัยว่านักธุรกิจชาวจีนเคยมีสัญชาติจีนและแปลงสัญชาติมาเป็นสัญชาติไทยแล้วเมื่อปี สองห้าห้าเจ็ด มีบัตรประชาชนเป็นคนไทยแต่ประกอบกิจการหลากหลายมีบริษัทในเครือหลายสิบบริษัทมีข้อสังเกตว่าการเปลี่ยนแปลงสัญชาติมาเป็นคนไทย เขาได้สละสัญชาติจีนด้วยหรือไม่ หรือถือสองสัญชาติซึ่งเกี่ยวข้องกับพรป.ว่าโดยพรรคการเมืองโดยเฉพาะมาตรา สี่สิบสี่ ระบุว่าห้ามพรรคไปรับเงินหรือทองหรือรับประโยชน์อื่นใดจากบุคคลที่ให้การสนับสนุนทำลายความมั่นคงการทำลายเศรษฐกิจของชาติ และการทำลายระบบราชการของชาติมาตรา เจ็ดสิบสอง ระบุว่าห้ามพรรคไปรับเงินหรือทรัพย์สินประโยชน์อื่นใดโดยรู้หรือควรรู้ว่าแหล่งที่มาไม่ชอบด้วยกฎหมายและมาตรา เจ็ดสิบสี่ ห้ามพรรครับเงินจากบุคคลที่ไม่ได้ถือสัญชาติไทยนายศรีสุวรรณกล่าวว่าเรื่องเหล่านี้เกี่ยวพันกับตัวบุคคลที่แปลงสัญชาติหรือโอนสัญชาติมาเป็นสัญชาติไทยแล้วซึ่งไม่ทราบว่าบุคคลนั้นถือสองสัญชาติอยู่หรือไม่และการที่ตำรวจไปทลายสถานบันเทิงย่านยานาวา โดยเป็นผับที่ไม่ได้ขออนุญาตตามกฎหมายมีการเสพยาเสพติดอาจเข้าข่ายการกระทำความผิดต่อศีลธรรมอันดีและจารีตของประเทศรวมถึงความมั่นคงเพราะนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวก็เป็นชาวต่างชาติเสียส่วนใหญ่ กกต.จำเป็นต้องตรวจสอบเชิงลึกและวินิจฉัยว่าบุคคลดังกล่าวถือสองสัญชาติจริงหรือไม่ และเกี่ยวพันถึงธุรกิจทั้งหมดนับสิบบริษัทมีนอมินีเข้าไปถือหุ้นเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดหรือไม่เพราะถ้าเกินกว่ากฎหมายกำหนดจะถือว่าเป็นบริษัทของคนต่างด้าว เป็นข้อห้ามในกฎหมายพรรคการเมืองเช่นกันหากพบว่ามีความผิดก็เข้าข่ายมาตรา เก้าสิบสอง วงเล็บ สาม เสนอให้ศาลรัฐธรรมนูญยุบพรรคดังกล่าวได้นายศรีสุวรรณกล่าว ความคืบหน้าล่าสุดพลังประชารัฐระทึกกกต.รับลูกสอบปมนายทุนผับจีนบริจาคสามล้านเข้าข่ายยุบพรรคหรือไม่ กกต.แจงให้นายทะเบียนพรรคการเมืองตรวจสอบข้อเท็จจริงได้ทันที ปมนายทุนผับจีนบริจาคเงิน สาม ล้าน ให้พรรคพลังประชารัฐ เป็นเหตุถึงขั้นยุบพรรคหรือไม่ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แหล่งข่าวระดับสูงจากสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.กล่าวถึงกรณี นายสมศักดิ์เทพสุทิน รัฐมนตรียุติธรรม ประธานยุทธศาสตร์พรรคพลังประชารัฐ ยอมรับว่านายชัยณัฐ กรชยานันท์ นายทุนจีนที่ได้รับสัญชาติไทย เชื่อมโยงกับผับคนจีน ย่านยานนาวา ที่ถูกตำรวจบุกทลายปาร์ตี้ยาเสพติด พบมีชื่อบริจาคเงินให้กับพรรคพลังประชารัฐ สาม ล้านบาท เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ว่าตามระเบียบกกต.ว่าด้วยการรวบรวมข้อเท็จจริง และพยานหลักฐาน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ข้อ สี่ กำหนดให้เมื่อมีผู้ร้องหรือข้อเท็จจริงปรากฏต่อนายทะเบียนพรรคการเมืองว่ามีพรรคใดกระทำการอันเป็นเหตุให้ยุบพรรค ทางนายทะเบียนพรรคการเมืองสามารถตรวจสอบข้อเท็จจริงได้ทันที ดังนั้นกรณีนี้นายทะเบียนพรรคการเมืองหรือเลขาธิการกกต.จะดำเนินการตรวจสอบและรวบรวมข้อเท็จจริงและพยานหลักฐานก่อน หากมีหลักฐานอันควรเชื่อได้ว่ามีการกระทำความผิดอันเป็นเหตุให้ยุบพรรค นายทะเบียนพรรคการเมืองก็จะเสนอความเห็นต่อกกต.เพื่อพิจารณาต่อไป ความคืบหน้าล่าสุด ประยุทธ์เมินชูวิทย์ เตรียมแฉนักการเมืองใหญ่ เอี่ยวผับจีน ศูนย์เหรียญมั่วยา เมื่อเวลา สิบห้านาฬิกายี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติหรือสตช.พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ปฏิเสธตอบคำถามสื่อมวลชน ภายหลังเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการ ข้าราชการตำรวจหรือกตร.ครั้งที่ สิบทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยเมื่อผู้สื่อข่าวพยายามสอบถามถึงกรณีที่นายชูวิทย์กมลวิศิษฎ์ อดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ออกมาเปิดเผยถึงกรณีกลุ่มนายทุนธุรกิจชาวจีนสีเทา เปิดสถานบันเทิงมั่วสุมยาเสพติด ในรูปแบบของผับศูนย์เหรียญ โดยมีการเชื่อมโยงกับเจ้าพ่อเมืองหลวงอย่างนักการเมืองใหญ่คุ้มครอง และจะส่งข้อมูลให้กับพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ โดยนายกรัฐมนตรีได้เพียงแต่พยักหน้ารับเท่านั้น และเดินทางกลับในทันที ความคืบหน้าล่าสุด นิพิฏฐ์ชี้ สอดถึงขั้นยุบพรรค ปมเจ้าของผับเฉาบริจาคพลังประชารัฐ สาม ล้าน จี้นายกตอบ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายนิพิฏฐ์อินทรสมบัติ รองหัวหน้าพรรคสร้างอนาคตไทย หรือ สอท และประธานภาคใต้ โพสต์ข้อความถึงกรณีที่เจ้าของผับดัง แปลงสัญชาติไทย บริจาคเงิน สาม ล้านบาท ให้กับพรรคพลังประชารัฐ ระบุว่า แปลงสัญชาติแล้ว บริจาคเงินให้กับพรรคการเมือง สมศักดิ์เทพสุทินยอมรับว่านายชัยณัฐเจ้าของผับดังย่านยานาวาที่มีคนจีนหนึ่งร้อยกว่าคนเข้าไปมั่วสุมเสพยาเสพติดบริจาคเงินให้กับพรรคพลังประชารัฐสามล้านบาทที่เป็นข่าวใหญ่ในขณะนี้ นายสมศักดิ์เทพสุทินรับว่าเจ้าของผับบริจาคเงินให้กับพรรคพลังประชารัฐสามล้านบาทเป็นเรื่องจริงผมตกใจเพราะหนึ่งนายชัยณัฐ เป็นคนสัญชาติจีนทราบตามข่าวต่อมาอีกว่าได้ขอแปลงสัญชาติจนได้สัญชาติไทยและน่าจะได้สัญชาติไทยตามพรบสัญชาติมหนึ่งสอง สอง ปัญหามีต่อไปอีกว่าขณะบริจาคนายชัยณัฐสละสัญชาติจีนแล้วหรือยังเพราะตามพรบเพราะหากยังถือสองสัญชาติแล้วมาบริจาคเงินให้กับพรรคการเมืองสุ่มเสี่ยงต่อการเลี่ยงกฎหมายพรรคการเมืองที่รับบริจาคจะมีความผิดมาตราเจ็ดสิบสี่ อันอาจนำไปสู่การยุบพรรคได้ตามมาตราเก้าสิบสอง สาม ต้องดูว่าผับของนายชัยณัฐ จัดตั้งเป็นนิติบุคคลชื่ออะไรมีใครถือหุ้น สัดส่วนเป็นเช่นไรมีนอมินีถือหุ้นแทนต่างด้าวหรือไม่ ถ้าเป็นเช่นนั้นต้องดูลึกไปอีกว่าเงินสามล้านบาทของนายชัยณัฐเป็นเงินส่วนตัวหรือเงินที่ถอนมาจากนิติบุคคลที่มีนอมินีเป็นผู้ถือหุ้น เพราะถ้าเป็นเช่นนั้นนิติบุคคลที่เปิดผับก็ถือว่าเป็นนิติบุคคลต่างด้าวนั่นเอง บริจาคเงินก็ผิดตามมาตราเจ็ดสิบสี่วงเล็บสองยุบพรรคได้ สี่ พฤติกรรมของนายชัยณัฐเข้าข่ายถูกเพิกถอนสัญชาติตามมาตราหนึ่งเก้าแล้ว เรื่องนี้น่ะเป็นเรื่องที่นายกรัฐมนตรีผู้ที่ได้รับการเสนอชื่อโดยพรรคพลังประชารัฐต้องตอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยผู้อนุญาตให้แปลงสัญชาติต้องตอบสุดท้ายกกต.ต้องตอบแต่ที่เอ่ยนามมาทั้งหมดเราจะเชื่อถือใครได้บ้าง เมื่อเรื่องนี้เกิดขึ้นกับพรรคพลังประชารัฐ